สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผม นี่ครับผู้คนหลายครับมื้อนี้ผู้คนหลาย มาหลายคนครับมาขอโชคกับแม่ละกะบางคนก็เดินทางไกลเพื่อจะมาไหว้แม่โดยเฉพาะครับผม แล้วก็มาขอโชคครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกครับผม ครับหลายคนครับที่เพิ่นมา ขอโชคกับแม่ นี่ครับเพิ่นถือเลขสามโตครับเพิ่นถือเลขสามโตตรงเพิ่นมาถวายชุดไทยแม่แล้วก็พวงมาลัยเก่าพวง นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยว จะลองมาเบิ่งครับว่ามื้อนี้ว่าเพิ่นสิขอเลข ต่องวดใดตัวใดเนาะครับเนาะเพิ่นถือสามโตตรงๆครับเพิ่นว่าเพิ่นถือสามโตตรงๆนะครับเพิ่นสิมา เพิ่นสิมา แก้บนแม่ถวายชุดแดง ถวายชุดไทยแล้วก็มีเครื่องสำอางนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมารอเบิ่งน้ำเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิ สิได้เลขตัวใด งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกครับ หลายคนครับหลายคนก็มาขอโชคกับแม่เนาะ นี่แหละมีแต่คนหักแม่คนศรัทธาแม่ครับที่เพิ่นมา ไหว้แม่ จังใดก็มารอลุ้นเบิ่งครับว่างวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะ คิดจังใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันนะครับเนาะ คิดจังใดก็สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ นี่ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวจะมารอลุ้นโชคนำเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นโชคนำเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมื้อนี้ แต่บ่าวหน่องก็สิเบิ่งตัวเลขไปนำเรื่อยๆครับผม มี เอฟ ซี หลายคนอยู่ครับบอกว่าเห็นบ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้แน่ มาเป็นสะพานบุญเพื่อจะมาขอโชคให้แน่ว่าซั่นเดี๋ยวบ่าวหน่องว่างเดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวมา เฮ็ดให้นะครับมาขอให้ จังได๋ก็ขอบคุณหลายๆครับ บ่าวหน่องก็บ่ได้ต้องการอิหยังจากไผเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็มาเฮ็ดตามหน้าที่เฮ็ดตามที่ เอฟ ซี ขอมาบ่าวหน่องก็จัดให้
เก้าสองห้าสองห้าเก้าก็ได้
นะครับผม คุณยายได้ตัวใดเนาะ
ฮะ
ได้ตัวใด
โอ้ยแม่กับแม่กับซาตูหาเพิ่นให้เนาะแม่ได้หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดจับปิงปองบ่แม่
จ้าแม่จับปิงปอง
อืม หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด อืมคุณแม่อยู่ไสครับนี่
โอ้ยแม่มาไปเทียแรกเลย
อืม มา
ใหญ่กับใบก่อน
<laughs>
งวดที่แล้วเอาแต่สุดใหญ่หกสิบล้าน
เออ
ฮะ
เอองวดงวด
งวดที่ก่อนแม่เอาแต่หกสิบล้านจ้าว่า
อ่างวดนี้เอาหาเอา สิบแปดล้านก็ได้สามสิบล้านก็ได้งวดนี้
แล้วมันหมดแล้วกระเป๋าแม่มาจากแม่ลูกมาจาก
นี่ครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเลขเพิ่นสิได้ตัวใด หลายคนครับที่เพิ่นมาขอโชคกับแม่ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็มาเป็นสะพานบุญให้ทุกคนครับผม แล้วแต่ว่าผู้ใดอยากให้
โอ้ยกันได้ก็จะบุ้งนักสีสุดใหญ่มาล่ำถวายนะ เอาอุ้งอิงก็ได้
โอ้คันใดชุดใหญ่บ่แม่
คันได้แค่สิบแปดล้านก็มาได้
อ่าขอแต่ให้ได้เนาะ
แมน
ขอแต่ให้ได้ชุดใหญ่เนาะแม่เนาะ
อีหลีแม่ใจได้
อ่า
เจ้าของก็สิมาล้ำให้เพิ่นพร้อม
<laughs> แม่มาแต่แรกบ่ครับนี่
ฮะ
มาแต่แรกบ่ อืมมาแต่แรกมาขอโชคกับแม่ ครับผม
แต่ก่อนแม่พันไปเรื่อยเรื่อยแต่แม่ก็ไม่เคยแวะแต่ก่อนบ่มีคนเลยหลายปีแล้ว
แม่นครับ ตะกี้คนหน่อย ตะกี้คนหน่อย ครับมาครั้งแรกเพิ่นจับลูกปิงปองได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดเพิ่นนะหนึ่งเจ็ดเจ็ด นี่ครับเพิ่นมา แก้บนแม่ครับมาถวายชุดแดงแม่แล้วก็จะมาขอโชคต่องวดไหแดงครับเพิ่นจะมาจับไหแดงมานี่ เพิ่นจะมาจับไหแดงแล้วก็จะมาจุดธูปครับผม เดี๋ยวมารอเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ นี่ครับมีคนเอา ปู่พญานาค มาถวายครับปู่พญานาค เจ็ดเสียนครับผมโอ้งามงามครับ เปิดเอามาถวายแม่เอามาไหว้ให้คนได้กราบไหว้บูชาเนาะครับเนาะ จะได้กับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาไหว้แม่ได้ขอโชคขอพรกับแม่ได้เนาะครับเนาะ นอกจากโชคลาภแล้วแม่ก็ มาขอเรื่องการเรื่องงานก็ได้ครับผมมาขอเรื่องการเรื่องงานก็ได้ นี่เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลข ที่เพิ่นแก่บนเนาะครับเนาะว่าเพิ่นได้เลขตัวใดบ่าวหน่องก็จะเอาไปฝากทุกคนครับผมสาธุสาธุสาธุแม่ฮันนี่ มอบโชคแล้วมารับเอาเด้อครับเด้อมารอมาชมเอาสาธุสาธุ เพิ่นกำลังล้วงไหอยู่ครับ เพิ่นกำลังล้วงไหอยู่เข้าไปเบิ่งน้ำเล่าเนี่ย ผมบ่าวหน่องบ่เข้าไปเด้อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไอเซียนเพิ่นเข้าไปถามไอเซียนเพิ่นเข้าไปเบิ่งครับ ได้ไอเซียนเพิ่นเข้าไปเบิ่งเลขต่องวดของเพิ่น งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกครับผม นี่ เป็นคนหลายครับผม งวดนี้คนหาเลขอย่างไรสุด
มานี่ก็คือห้าสามสามห้า
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่งนำ
หาหนึ่งหาสาม
ครับ
คนหาหลาย
แม่น
งวดนี้
เหมาว่านมาเหมาเบิดเลยเด้
หาหนึ่งกับหาสาม แม่นบ่
แม่นมาเหมาถึงว่าน
เมาตัวใด
ห้าสามสามห้า
หาสามสามหากับหาหนึ่งหนึ่งหา
แม่นครับ
อืม เลขขายดี
อืม
เลขขายดีครับอยู่ศาลแม่ฮันนี่มื้อนี้ก็หาหนึ่งหนึ่งหาแล้วก็หาสามสามหา ขายดีว่าซั่น นี่ก็บ่มีแล้วนี่หมด เกลี้ยงเลยครับหาสามสามหา หาหนึ่งหนึ่งหาหมดครับผม ขายดีครับขายดี เลขดังเลขดังมาจากทางไหนอยู่นี่
ไม่มีหาหนึ่งหาหนึ่งนี่เป็นเพิ่นมาเลขอหย่างล่างภาษาอหย่างที่เพิ่นลงมาใน
อ๋อเลขล่างภาษาหาหนึ่ง
แม่น
อืม มาหาสามดิ
ห้าสามนี่ เพิ่นมาจุดธูปอยู่นี่เพิ่นเพิ่นถามหลายนะ
โอ้ นี่ครับ หนึ่งหาหนึ่งครับเหลือสุดสุดท้าย คนขายมันเก็บไว้เองเลย <laughs> คนขายเก็บไว้เองครับหาหนึ่งครับเลขหลังภาษาอืม
ไป
เลขหลังภาษาเป็นหาหนึ่งครับผม
เบิ่งได้เด้อ
อ่าลองพิจารณาเบิ่งนะครับเริ่มมักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแนวทางครับผม
แอน
ได้ตัวใดแล้วพี่
ถ้าลูกสาวมันถ่ายรูปไว้ต้องเบิ่งนำลูกสาว
อืม อยู่อยู่ทางไหนครับนี่
อยู่เอ่อโคราช
ปาด ตรงดิ่งมาเลยบ่นี่
จ้ะอันนี้ลูกสาวมันถ่ายมันจับหกตัวเลยบัดนี้
โอ้เอาหกตัวเลยบ่อู้สุดยอดเนี่ย ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่งเก้าสองหกศูนย์สามหนึ่งเก้าสองหกจับหกตัวเลยทีเดียว โอ้หมานหมานหมานโชคดีครับโชคดีโชคดีให้ถึงรางวัลใหญ่ๆครับผม โอ้มันจับมันจับตัวเดียวหกลูกเลยครับ แก่ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เก้าสองหก เก้าสองหก อ้าวลองเบิ่งสามตัวท้ายเก้าสองหกเพิ่นจับ หกตัวเธอเดียวเลย เก้าสองหกว่าซะ จะได้กันลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเลยครับกำลังไปเบิ่งเลข เก้าสองหก เพิ่นกำลังไปเบิ่งหาเลขเก้าสองหกครับ โอ้
ไม่ได้ตัวไหนของตามแล้ว
จะได้กัน สุดยอดของเพิ่นอีหลีครับผมมาจากโคราชครับถือสามตัวตรงๆมาจากโคราชว่าซั่นตรงดิ่งมาหาแม่มาไหว้แม่โดยเฉพาะเลยว่าซั่น จะได้ก็ขอให้ทุกคน เก้าสองหกหน่อยมีไหม เก้าสองหกเก้าสองหก ครับ เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังหา เพิ่นกำลังหานะครับ เก้าสองหกครับผม นี่ครับ นี่ครับสาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีคิดที่ใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางครับ เบิง เบิงเบิงเบิงนำกันลุ้นโชคไปนำกันงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ